อยากจะบอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ มีการแบบว่าฟังเสียงต่างๆรอบข้างให้เราแบบได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ ให้เราจินตนาการฝึกจินตนาการของเรา แล้วก็ผ่อนคลาย รีแลกซ์กันด้วยนะคะ อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมการแสดงมา workshop กับพวกเรานะคะ ติดต่อได้ทางเพจหนุมานฟิล์มเลยค่ะ
ก็สำหรับใครเนี่ยที่สนใจที่จะมา workshop กับพวกเรานะคะ เห็นไหมเพื่อนๆที่ผ่านมาน่ารักกันหมดเลยนะคะ ใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะแล้วก็อยากรู้การเรียนการสอนนะคะ ที่เกี่ยวกับหนุมานเนี่ยลองเข้ามา workshop กับเราได้นะคะ เปิดใจมานะคะ แน่นอนว่า คุ้มแน่นอนได้ความรู้เต็มเหนียวแน่นอนนะคะ ก็เราเนี่ยจะเปิด workshop เดือนละครั้งนะคะแล้วก็ติดตามกิจกรรมได้ทางเพจของหนุมานฟิล์มเลยจ้า
มีเดือนละครั้งเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อที่เพจ Facebook หนุมานฟิล์มได้เลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่เป็นสายเดินแบบแต่อยากลองเรียนการแสดงแนะนำเลยค่ะว่าให้มา workshop กับทางหนุมานฟิล์มนะคะ เราเปิดเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
พอได้มาจริงๆแล้วนะคะ ก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะว่าที่ใครสนใจเกี่ยวกับด้านนี้นะคะ ก็สามารถมาเรียนการแสดงได้นะคะ หรือมา workshop ได้กับทางค่ายหนุมานฟิล์มนะคะ อย่าลืมมาเป็นพี่น้องกันนะคะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหนุมานฟิล์มค่ะกับ workshop นะคะ บอกเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าสนุกมากๆค่ะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ
ค่ะ ในค่ายหนุมานฟิล์มนะคะ มีอุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานให้กับนักเรียนค่ะ ตั้งแต่ถ่ายทำละคร ละครสั้น ภาพยนตร์ มีสตูไลฟ์สดเป็นของตัวเองค่ะ ถือว่าได้เปรียบแล้วก็คุ้มค่าสุดๆค่ะสำหรับการที่ได้มาเป็นเด็กในหนุมานค่ะ รวมไปถึงนะคะ การที่ได้เป็นพิธีกรภาคสนามอีกด้วยค่ะ